ให้เราดูเรื่องของ กามวิตก มันเป็นส่วนอกุศล ว่าเหตุเกิดของกามวิตก พระศาสดาบอกว่ากามวิตกเนี่ย เป็นธรรม มีเหตุเกิด นะ นิทานะสนิทานัง อุปัชติ กามวิตักโก โนอนิทานัง ไม่ใช่ ธรรมที่ไม่มีเหตุเกิด นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรม คำว่านิทานะก็คือ เหตุเป็นแดนเกิดหรือเหตุเกิด ทีนี้กามวิตกอาศัยเหตุอะไรในการเกิด พระองค์บอกว่าเพราะอาศัยกามธาตุ จึงมีกามสัญญา เพราะอาศัยกามสัญญาจึงมีกามสังกัปปะ กามธาตุปฏิจจะ ปฏิจจะเนี่ยก็คือเหตุ อุปชติเกิดขึ้น กามสัญญา กามธาตุ เป็นเหตุหรือเหตุ เกิด กามสัญญา พอต่อมาก็กามสัญญาเนี่ย เหตุเกิดกามสังกัปโปนะ กามสังกัปโปเนี่ย นะ เหตุเกิดกามฉันโท คำว่าปฏิจจะเนี่ยก็คือเป็นเหตุหรือเหตุ คำว่าปฏิจจะคำเดียวเนี่ยอุปชติก็คือเกิด อันนี้พระองค์ขยายเรื่องกามวิตกอันเดียว ทีนี้ อกุศลเนี่ยเราทราบว่ามันจะมีสามอย่างคือ กามวิตกพยาปาทวิตกวิหิงสาวิตกนะ กามพยาบาทเบียดเบียน นี้กามธาตุเนี่ย ตัวกามวิตกเนี่ยท่านบอกกามวิตกเป็นธรรมมีเหตุเกิด อาศัยอะไรเล่า อาศัยกามธาตุมีกามสัญญามีกามสังกัปปะ นี่พระองค์ก็ชี้กามสังกัปปะเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นตัวอนุสัย นี่เราก็ต้องทราบว่า พอกามวิตกเนี่ย อาศัยเหตุเกิดอย่างนี้ พยาปาทวิตกก็อาศัยเหตุเกิดอย่างนี้เหมือนกัน นะวิหิงสาก็อาศัยเหตุอย่างนี้เหมือนกัน ในสามอันเนี้ย ในสามกามพยาบาทเบียดเบียนเนี่ยก็ถูกแตกเป็นอย่างละสาม อย่างละสามที่ถูกถูกแตกออกไปเนี่ยในส่วนสังกัปปะเนี่ยคือส่วนอนุสัย นะ ส่วนอนุสัยของกามส่วนอนุสัยของพยาบาทส่วนอนุสัยของเบียดเบียน สามอันละ ทีนี้ <coughs> กุศลวิตก ก็มีเนคขมมะ วิตกอภยาปาทวิตก อวิหิงสาวิตก พวกนี้ก็ถูกแบ่งเป็นสามเหมือนกัน ถูกแบ่งเป็นสามเนคขมมะธาตุมีเนคขมมะสัญญามีเนคขมมะสังกัปปะนะ เนคขมมะสังกัปปะนี่เป็นส่วนอนุสัยอีก นะ ดังนั้นฝั่งกุศล นะหลีกออกจากกามหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียนเนี่ย ก็ถูกแตกเป็นสามสามสาม ในสามที่แตกมาเนี่ยก็มีส่วนสังกัปปะด้วยที่เป็นส่วนอนุสัย ก็เลยจะให้ดูไปถึง <coughs> ที่พระองค์ตรัสเรื่องของสละสังกัปปา สละคือการแผ่ซ่านไปสังกัปปา นะของสังกัปปะเนี่ย นะ บุคคลผู้เป็น บุคคลที่เป็นผู้อุปธิปหานายะกับอุปธิปฏินิสักขายะ ประหารอุปธิกับสลัดคืนอุปธิเนี่ย นะ พระศาสดาบอกในส่วนสละสังกัปปาเนี่ยนี่เขากำจัดส่วนนี้ เขากำจัดส่วน สังกัปปะที่แผ่ซ่านไป นั่นแสดงว่าสังกัปปะทุกตัวทั้ง อกุศลแล้วก็กุศล ก็คือเขาเก็บหมดเก็บหมด เหมือนโยมวันนี้ถ้าโยมฟังพระสูตรนี้เข้าใจ แล้วโยมก็จะจัดการในส่วนสังกัปปะ โยมก็จัดการในส่วนสังกัปปะ นะ อันนี้ พอโยมเริ่มทำตั้งแต่ความที่เราเป็นปุถุชนเนี่ยแน่นอนว่ากุศลอกุศลมันก็เกิดขึ้นเต็มในใจ นะ นั้นเวลาเราละตรงนี้เราก็ละทั้งกุศลอกุศลคือรวบไปเลย อ่ารวบทั้งก้อน มันก็มีว่า โยมจะทำในแบบรวบก้อนเดียวคือคอยจ้องแต่อกุศล แล้วทิ้งมัน นะ หรือโยมจะเล่นกุศลด้วย เล่นกุศลด้วยมันก็เยอะ แต่ถ้าเล่นอกุศลอย่างเดียวเนี่ย อันเนี้ย น่าจะเหมาะกับฆราวาส เพราะว่าโยมก็ยัง ทำงานได้คิดได้มีวิตกได้ แต่วิตกไม่ให้เป็นพยาบาทเบียดเบียน อ่าไม่ให้อยู่ในการพยาบาทเบียดเบียน อย่างนี้ แล้วเราก็ทำงานทำอะไรก็ทำไป อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับฆราวาสส่วนถ้านักบวชเนี่ยก็ควรจะเล่นกุศลด้วย สังกัปปะที่กุศลเนี่ยรวบมันหมดเลย คือไม่ว่าจะคิดอะไรขึ้นมาเนี่ย ทิ้งตลอดเลยทิ้งให้หมดนะ ตัวนี้เราจะเห็นว่า โยมลองดูเพราะอาศัยกรรมสัญญา นะ อาศัยกรรมธาตุมีกรรมสัญญาอาศัยกรรมสัญญามีกรรมสังกัปปะ นะ กรรมธาตุเนี่ย ก็คือตัว ดินน้ำไฟลมเนี่ย ส่วนของดินน้ำไฟลมที่ สัมผัสตาหูจมูกลิ้นกาย นะ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยส่วนนี้ ตัวรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยพระองค์เรียกว่ากามคุณห้า กามคุณห้า ถ้าเราเราระงับ ตรงนี้ได้ ตรงนี้เป็นเครื่อง เครื่องทำให้เกิดการตริตรึกขึ้นมานะอืม เป็นเครื่องทำให้เกิดการตริตรึกขึ้นมา เวลา เวลากามคุณห้ากระทบกันตากระทบรูปหูกระทบเสียงเนี่ย แล้วเกิดความตริตรึก นะ แล้วเราพอใจเป็นในความตริตรึก พระองค์เรียกว่านี่แหละคือตัวกามที่แท้จริง นะ เรียกว่าสังกัปปราคะ สังกัปปะ นะสังกัปปะแล้วก็ราคะ คือความกำหนัดไปตามอำนาจความตริตรึก กำหนัดไปตามอำนาจของสังกัปปะ งั้นถ้าเราพอใจในส่วนสังกัปปะเนี่ย อันเนี้ยคือกามที่แท้จริง ดังนั้นแสดงว่า ตัวกามธาตุกับกามสัญญาเนี่ย ก็ยังไม่ใช่กามที่แท้จริงเป็นส่วนหนึ่งของกามเหมือนกัน แต่เพราะสังกัปปะเนี่ยมันเป็นส่วนอนุสัย พระองค์เลยชี้ไปที่ตัวนี้ตัวอนุสัย เพราะแม้โยมจะดับสองตัวแรกนี้ได้แต่ถ้าตัวที่สามสังกัปปะเนี่ยโยมดับไม่ได้ มันก็หวนกลับมาอีก และส่วนสังกัปปะนี้จะละได้ ต้องรู้นิสรณะคืออุบายเครื่องออกไปพ้น จะรู้นิสรณะนั้นมีผู้เดียวคืออรหันตสัมมาสัมพุทธะนั่นคือโยมต้องเป็นผู้ได้สดับในคำตถาคต หนึ่งในนิสรณะก็คือละนันทิ การละนันทิ การเห็นการเกิดการดับ นั่นเองการเห็นอริยสัจสี่ รู้ว่าสังกัปปะเนี่ยมีการเกิดการดับ นะ ตัวกรรมธาตุก็เป็นส่วนของของรูปไปหนึ่งละ แล้วก็กรรมสัญญาเป็นส่วนสัญญาละ นะ อันนี้ ก็สังกัปปะ นะ ก็ควรเป็นส่วนของสังขารและให้ดูอีกตัวหนึ่ง ให้ดูในพระสูตรนี้ว่าที่พระองค์บอกว่า เวทนาสัญญาวิตก ตรัสกับพระอานนท์ อานนท์เธอจงทรงจำ สิ่งอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแต่ก่อนของตถาคตข้อนี้แหละ พระพุทธเจ้าอัศจรรย์ อ่าไม่ใช่ง่ายๆนะระดับพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเกิดความอัศจรรย์ใช่ไหม คุยกับพระอานนท์เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆพระเจ้าโอ้ยังไม่อัศจรรย์เท่าไหร่ นะแต่บอกว่า อันเนี้ยให้จำไว้นะเนี่ยความอัศจรรย์ในจิตพระผู้มีพระภาคนะ ข้อที่ว่าเวทนาเป็นของแจ่มแจ้งแก่พระผู้มีพระภาคแล้วจึงเกิดขึ้นแล้วจึงตั้งอยู่แล้วจึงลับไป เห็นนะ สัญญาเป็นของแจ่มแจ้งแก่พระผู้มีพระภาคแล้วจึงเกิดขึ้นแล้วจึงตั้งอยู่แล้วจึงลับไป วิตกเป็นของแจ่มแจ้งแก่พระผู้มีพระภาคแล้วจึงเกิดขึ้นแล้วจึงตั้งอยู่แล้วจึงลับไป นะเนี่ย เวทนาสัญญาวิตก ไม่ใช่สังขารอีก เมื่อกี้ได้กรรมธาตุเป็นรูปไปแล้วหนึ่ง นะ ได้กรรมสัญญาสัญญาไปแล้วหนึ่ง อ่ะเหลือ เหลือสังกัปปะเว้นไว้ อันนี้เป็น เวทนาเป็นสัญญานะ ได้เวทนามาอีกหนึ่ง แล้วเวทนาสัญญาเวทนาสัญญา นะแล้วก็ใช้คำว่าวิตก นะ นั้นวิตกเนี่ยมันถูกตีกรอบมาอยู่ในสังขารละ นะ ที่ปรุงขึ้นมา รูปตัดไปหนึ่งใช่ไหมตัดไปทีละตัว วิญญาณไม่ใช่เพราะวิญญาณเป็นผู้ไปตั้งอืมเป็นผู้ไปตั้งในอารมณ์มัน อารมณ์นั้นๆนะ แต่นี้สังขารเนี่ยมีประมาณมากสังขารแบบนี้พระองค์ก็ใช้คำว่าวิตกเข้ามาแทน อันนี้ก็จะเป็นส่วนของผืนนานะ ทีนี้วิตกเนี่ย ถูกแบ่งอย่างนี้อีก ที่พระองค์บอกว่า เมื่อกี้มีกามวิตก กามวิตกพยาปาทะ วิหิงสา การพยาบาทเบียดเบียนนะ <coughs> เวลาพระองค์บอกถ้าเธอวิตกเนี่ยอย่าวิตกเรื่องเลวทรามเรื่องของชาวบ้าน นะอันเป็นของปุถุชนเนี่ย แต่ให้วิตกว่านี่คือทุกข์นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ นะนี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ หรือวิตกในเรื่องของ เอ่อ ความเป็นธาตุความเป็นอายตนะ ความเป็นปฏิจจสมุปบาท เนี่ยเราต้องวิตกเรื่องนี้ วิตกแล้วก็วิจารณ์ ยกเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ใคร่ครวญต่อ นะ หรือการผูกติดกับอารมณ์นั่นแหละ แล้วก็ผูกกับอารมณ์นี้ต่อ แต่การผูกกับอารมณ์นี้เนี่ยมันเป็นไปพร้อมเพื่อ วิชา นะเป็นไปเพื่อความรู้ นะ ดังนั้นถ้าถ้าเรายังคิดเรายังจะใช้ความคิด ยังทิ้งไม่ไหวกำลังไม่พอ ก็ให้มาคิดเรื่องนี้ แล้วอย่าคิดเรื่องกลุ่มนี้ คือการพยาบาทเบียดเบียน และให้มาคิดเรื่องนี้ คือกุศลสามอย่างนะเนกขัมมะอภยาปาทะอวิหิงสา พิจารณาโดยความเป็นธาตุเป็นอายตนะเป็นปฏิจจสมุปบาท หรือพิจารณาอริยสัจสี่นั่นเอง นะว่านี่คือทุกข์นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นี่คือเรื่องที่เราวิตกแล้วเป็นประโยชน์ เป็นการขูดเกลากิเลส นะ วิตกแล้วเนี่ย ต้องเกิดปิตินะ ต้องเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น วิตกนี้จะเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน นั้นถ้าวิตกเราก็วิตกไปแล้วเรายังไม่ได้ปิติได้สุข ได้ความตั้งมั่นเนี่ย อันนั้นก็ยังไม่ ไม่ประสบผล ก็ให้เราลองวิตกไป แต่ทีนี้ในขณะที่ ถ้าอาตมามาคิดถ้าโยมทราบพระสูตรที่ละเอียดขึ้นปราณีตขึ้นอย่างเงี้ย หนึ่งเดือนเรามานั่งวิตกวิตกวิตกอยู่เรื่อยๆ กะหนึ่งเดือนเราทิ้งทิ้งทิ้งหมด อาตมาว่าทิ้งมันง่ายกว่านะ เออ ใช่พอเราวิตกอย่าง มันก็กลายเป็นว่าเราก็ยังคิดอยู่ ขณะที่เราคิดเนี่ยอุปติปฏิลาภิกานี้ภาวะปฏิลาภิกานี้อยู่เต็มเลยใช่ไหมยังอยู่ครบเลย ไม่ได้ถูกฆ่าไปเลย ก็เลยพอมารู้สังโยชน์เบื้องสูงตัวนี้ว่าไอ้ตัวนี้เป็นสังโยชน์เบื้องสูงที่เราต้องทิ้งเนี่ย ไม่อยากวิตกแล้วใช่ไหม เออไม่อยากสร้างความคิดขึ้นมาพอสร้างอ่ะ สร้างมันก็สังโยชน์เบื้องสูงก็ยัง เออละไม่ได้แล้วก็ละนันทิไปเลย นะ อ่านี่คือเหตุผลว่าทำไมทำไมพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ละนันทิแล้วถ้าเราไปดูเนี่ยที่พระองค์บอกว่ามูดมูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด สิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้มีประมาณน้อย นะชั่วลัดนิ้วมือเนี่ย ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ นะมูดคูดนิดนึงอ่ะใครอยากโดนมั่งอ่ะ ก็ไม่มีนะเนี่ยเหม็นนิดนึงก็เหม็นละ อันเนี้ยพระองค์บอกภพก็ฉันนั้นเหมือนกันโอ้โห เนี่ย ดังนั้นภพแม้ลัดนิ้วมือเนี่ยนิดเดียวเนี่ย เออพอเจอพระสูตรนี้นี่ โอ้ไม่อยากคิดอะไรเลยใช่ไหม อืมเนี่ยไม่น่าคิดเลยพอคิดมาปุ๊บเนี่ยทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย นะอืม เนี่ยเวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสัญญาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะวิตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นี่เป็นของน่าอัศจรรย์ นะ อานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงทรงจำสิ่งอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแต่ก่อนของตถาคตข้อนี้ไว้ อานนท์ในกรณีนี้คือ เวทนาเป็นของแจ่มแจ้งแก่ตถาคต แล้วจึงเกิดขึ้นแล้วจึงตั้งอยู่แล้วจึงลับไป เพราะนั้นเราต้องรู้จักเวทนาก่อนนะ เนี่ย ทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ขันธ์ห้าไง เราต้องกำหนดรู้ ต้องรู้จักมัน แล้วมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วลับไป สัญญาเป็นของแจ่มแจ้งแก่ตถาคต แล้วเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วลับไป วิตกเป็นของแจ่มแจ้งแก่ตถาคตเกิดขึ้นตั้งอยู่ลับไป ดังนั้นเวลาเราเรามองเข้ามาในจิตเราแล้วเราเห็น สิ่งสามสิ่งเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ย นะ ให้ทราบเถอะว่านี้เป็นของอัศจรรย์ นะเป็นของอัศจรรย์ แม้แต่ตถาคต เพราะการเห็นตรงนี้เป็นเหตุให้หลุดพ้น เป็นการเข้าใจเวทนาเป็นอนัตตา สัญญาเป็นอนัตตาจริงไหมเกิดขึ้นตั้งอยู่หายไปแสดงว่าตัวตนที่มันเคยมีมาเนี่ยมันหมดไป ตัวมันมีชั่วคราวนั่นเอง ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ